ทีนี้ไปเรื่องของการศึกษากันบ้างนะครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดโครงการฝึกปฏิบัติการใช้งาน เอ็ม โอ อี Safety Platform ในพื้นที่ สี่ จังหวัดอันดามันเพื่อสร้างสถานศึกษาปลอดภัย ตัวแทนคณะกรรมการสภานักเรียนครูที่ปรึกษาเจ้าหน้าที่ เอส ซี Operator และเจ้าหน้าที่ เอส ซี Action ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตพังงาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนองกว่า สามร้อย คนนะครับ เข้าอบรมโครงการฝึกปฏิบัติการใช้งาน เอ็ม โอ อี Safety Platform ณ หอประชุมหลวงพ่อเพลาโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยโดยมีนางสาวสมปรารถนาวิไกลเจิดเจริญที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงาน
ซึ่งโครงการดังกล่าวนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายความปลอดภัยเป็นสำคัญเร่งด่วนนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการบริหารจัดการความปลอดภัยของสถานศึกษาเพื่อให้นักเรียนครูผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปสามารถแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัยได้อย่างทั่วถึงและรวดเร็วมากขึ้นโดยผ่านการใช้แอปพลิเคชัน เอ็ม โอ อี Safety Center